แม่ขายผักมาคืองามแท้ผักนี่กำจักบาทแล้วแม่นี่
สิบบาท
ป๊าดโธ่
ก้อนเนี่ยลูกมะเขือก็ก็เก็บ
ติ
แรก
เอาลวกกินคือสิหวานเนาะ
หวานแล้ว
ติ
ลวกกำเดียวไม่ได้กินดอกแม่เขากินเบิด
บ่ ลวกกำเดียวบ่ได้กินเอาเอาเอา
เจ้าแม่
กำละสิบบาท
เจ้าแม่สิไปเขาพ่อเขา
อืม เอาจักสองกำนี่แม่เอานี่โอ้ คักเลย กินผักแล้วหุ่นดี ครับมีฮอดส้มผักมีฮอดขาจักบัดนี้
จ้าจ้า
<laughs> เออเอาอุดหนุนอุดหนุนครับ
กล้วยน้ำว้า ขอบคุณค่ะ
อืม เอาจ่ายตังค์ก่อนครับ
ค่ะ
หาถือเป็นพุ่มเป็นพวง ครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตลาดอ่าศรีธาตุเนาะตลาดแลงครับ
สีขาด
หาซื้อผักซื้อแนวอยากแนวกินนี่อุดหนุนนี่แม่เพิ่น
จ้า
ขายทุกมื้อติแม่อยู่นี่
ขายทุกมือจ้า
โอ้ผู้ใดล่ะใช้เงินซอยนี่
อันลูกชายจ้า
โอ้ บ่ <laughs>
หลานบ่มีแต่ลูกชาย
เออ เอา บุ้งก็มี เออ ผักสลัดผักเห็ดครับโอ้หลายอย่าง ครับหลายแนว ปลาแหมปลาด อืม อันนี้พวงจักบาทแล้วแม่นี่
พวงละสี่สิบสามพวงร้อยจ้า
ปาดโธ่คั่วให้อย่างดี อืมอันนี้ก็ พวงละสี่สิบโอ้
พวงร้อย
เอาเอาเลาะก่อนเฮาจังมาอุดหนุนมาเบิ่งก่อนเลาะนำแม่เพิ่นก่อนเลาะไปนี่ละเอออันนี้ปลาสดๆตัวนี้ โอ้พวงจักบาทแล้วแม่นี่
อันนี้สองร้อย
อืม อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังครับ
ปลานาง
โอ้ปลา
อันนี้ห้าสิบบาท
เออมันไข่บ่หน้านี่ครับ เด้หน้านี้มีแต่มันแม่นบ่โอ้เข้าหน้าหนาวเนาะเอ้าทางนี้คือตัวใหญ่แท้ปลาด
จ้า
ปลาอิหยังนี่
ปลาตาต่ำจ้า
ครับ บ่แม่นปลาบึกติ แม่นบ่ครับ
น้องบึกน้องบึก
โอ้น้องบึกปลาตาตำอันนี้ปลาอิหยังครับนี่
ปลาอีกำ
ปลา
ปลากา
เอาบ้านผมเพิ่นเอิ้นปลาเพี้ยเด้
เออนั่นแหละ
ติคือกันบ่ครับอืมเพิ่นว่าโตส่ำใดโตส่ำเพี้ยว่าซั่น
ตัวทำเพีย
เลย <laughs> เอิ้นปลาเพี้ย <laughs> โตจักบาทครับโลจักบาท
โลละร้อยจ้ะ
เอ้าติตัวหนึ่งจักโลครับนี่
ตัวนี้สามโล
ติโอ้เดี๋ยวรอก่อนจั่งสิมาอุดหนุนดอกเอาไปเฮ็ดจั่งใดเป็นลาบติรึไปก้อย
จ้า ลาบจ้ะ
อืม
ก้อยก็ได้นี่หัวต้มแซ่บ
ติ อันจั่งซี้เด้คั่วไว้หลายๆนี่จักบาทนี่
คั่วไว้ห้าสิบบาทจ้า
ปา ดโธ่ปลาอันตัวนี้มันปลาอิหยัง
อันนี้ปลานกเขา
อ๋อ ครับมันคือกันกับปลาอีก่ำคือบ่คือกันเด้นะ
จ้าคือกันแต่ว่ามันบ่แม่นปลาเพีย
เด้โอ้อันนี้ราคาเราติดไว้เลย
จ้าราคาติด
โอ้ครับนี่มีราคาอันนี้ถูกกว่า
จ้า
ครับส้มปลาก้อนก็มีปาดโธ่ คือเป็นตาแซ่บแต่เห็นแล้วน้ำลายแตกพากๆอยู่ <laughs> เอาครับมามาครับมาบัดนี้ตลาดพื้นบ้านหาแนวอยากแนวกินไปกินแลงครับตามหวานก็มีหอยก็มีปาด โอ้ หอย อืม อันนี้กบนะครับ นี่ปลาสดๆนะครับ นี่ตลาดแลงอำเภอศรีธาตุปลาตัวใหญ่ๆขายถึกๆนี่ถ้าทางผักลอตเตอรี่เงินล้านก็มีปลาตัวอืมผักฮุ้งผักพื้นบ้านผักเม็กไก่บ้านก็มีโอ้บักพริกบักพริกเขียวพริกตำแจ่วเฮานี่ตัวนี้เอออันนี้ถาดจักบาทหนึ่งล่ะเศร้าเดียวโอ้นี่อันเฮาไปจี้ตำแจ่วคือสิแซ่บเลยเนาะอืมเออเอาเอาให้จักจักเศร้ากันน่ะเอาบ่กินกับอันนี้เนาะเผ็ดแห้งบ่นี่
บ่ปานใดค่ะ
เด้เอาเอาเอาจักกันนึงนี่อันนี้กี้แก้วบ่เออตอนนั้น
แล้วแต่
เออเด้คือบ่มีพริกจักสามถาดนึง
อันเพิ่นซื้อไปเพิ่นผันบ่เอานี่ไปนำมันยังถาดเดียว
เด้ ตายบัดนี้เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
ก็อยู่ผู้เดียวจั่งซี้เนาะ
อืมสิบ่สองถาดสามสิบซะติบัดนี้อืม
ได้อยู่ค่ะคันเอาไปนำบ่จั่นมันก็สิเหลือ
เอาปาโธ่ เออคือใจดีแท้เอาเอานี่เอาถ่ายรูปแม่นแม่ค้านำแน่นี่เออแม่ค้านี่เพิ่นใจดีตัวครับลดต่อก็ลดลงพร้อมเอาฝากเด้อเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนร้านทางผักบักพริกนี่แม่ค้าเราใจดีดีตัวขายเห็ดขายผักขายหญ้าเออกระเจียงกระเจี๊ยบครับเอาเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งโอ้อันนี้ผักเอาอยู่ที่ผักบุ้งครับโอ้ทอดตั๊กแตนก็มีอืมผักซี่บ้านเฮาโอ้
จ้า
กล้วยก็มีครับ <laughs> บักพริกเออนี่ขายดีบ่แม่บักพริก
พอได้ขายอยู่
บักพริกเผ็ดบ่
นะ
บักพริกเผ็ดบ่นี่นี่นี่แม่เพิ่นรับประกันเด้อว่าบักพริกเผ็ดคันบ่เผ็ดให้ซิมเบิ่งเพิ่นว่ามีให้ซิมฟรี <laughs> ครับอันนี้ก็ขายผักโอ้ขายข้าวปุ้นกำลังหมดแล้วครับนี่เหลือบ่หลาย <laughs> นี่ขายปลาทูแซ่บๆอืมนี่ปลาทูปลาทูมีผักมีหญ้าอืมหลายแนวครับบักฮุ่งเฮิมเออเป็นตาตำแซ่บ <laughs> ครับโอ้ผักอิหยังก็แม่นี่เขาเอิ้นผัก
ผักกูดจ้า
โอ้ผักกูดนะครับนี่คือผักกูดมันเถาะต้องยอดกูดๆจังซี่เนาะ <laughs> เอาหัวหอยก็มีได้ถุงบักใหญ่สี่สิบบาท
เออ
บ่แม่นถุงนี่มันกระสอบครับ
จ้า
<laughs> กระสอบละสี่สิบบาทป๊าดเฮ็ดจังไดนี่ซัวหมดไปเฮาแกะมาเป็นกระสอบจังซี่สิบ่ใส่หอยเป็นกะละมังพุ่นติ
หลายอยู่จ้าใส่หอยมือละหลายมือละสองสอบมือละจ้าแกแต่ละ
<laughs> ครับ นี่ล่ะตลาดอยู่ศรีธาตุเฮาเด้อครับเด้อตลาดแลงขายของถูกครับได้หลายพร้อมสี่สิบบาทถุงบักใหญ่
นี่ก็ร้อย
<laughs> <laughs> ครับ เออ เอาพี่ทางเนื้อสดๆก็มีครับ อืม อืม เห็ดเห็ดก็มี ครับ โอ้อันนี้ผักอิหยังคือเป็นต้นดีแท้ครับ
สลัดคอดค่ะ
โอ้สลัดคอด
จ้า
ต้นจักบาทครับนี่
ต้นละสามสิบค่ะ
โอ้ อันโอ้ต้นหนึ่งนี่สามสิบสามต้นนี่ร้อยนี่บ่
บ่จ้านี่แม่จ้าบ่พวงนี่แม่เอาบ่กันค่ะ
โอ้พวงหนึ่ง โอ้ตี เออบ่เป็นหยังครับถามเบิ่งก่อนว่าคันว่าต้นละสามสิบมันคือ อัน
พวงนี่ล่ะค่ะ
อันเป็นพวงมันใหญ่โพดอะนะก็เลยนั่นมันเถาะอืมเอาเอาครับมัน อันไหน
บาทค่ะผักกาด
อืม ผักกาดขาวอืมครับผมเอามันหมานครับ รอชมเบิ่ง ของทะเลก็มีครับ อืม นี่ซื้อแหน่ข้าวจี่มาคือหอมมาแต่ไกลแท้
จ้าสามไม้ยี่สิบบาทจ้า
อืม ปาดสามไม้ซาวใส่ผงนัวบ่
นะนี่ค่ะฮ้อนๆสิค่ะ
เอ้ เอาจักสามไม้ก่อน
ได้จ้า
ครับ ขายดีบ่ครับ
การเรื่อยๆค่ะ
ยามแลงคนหลายบ่
หลายเป็นบางมื้อเป็นหลายย้ำนัด
อืม
วันจันทร์กับวันศุกร์จ้ะ
เด้ วันวันจันทร์วันศุกร์จะมีนัดนัดยามแลงหรือยามเช้าครับ
แม่นค่ะนัดทั้งๆย้ำมื้อแลงค่ะ
อืม
คนหลายอยู่จันทร์กับศุกร์นะ
นี่ ครับแสดงว่าวันจันทร์กับวันศุกร์นี่มื้อนี่เป็นหวัดเลยได้หาหมอนวดมาซอย
กะ <laughs> กะธรรมดา
<laughs> เอาเอาขอบคุณหลายๆครับไปดอกครับเลาะเบิ่งก่อน
จ้า
อืม นี่ละบรรยากาศ ครับรอบๆตลาดแลงครับอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีเหมาะกับมาหาของอยากของกินแนวใส่แรงเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องครับไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ